เด้อหวัดดีหวัดดีเพื่อนๆมานี่ผัดดอกหอมค่ะ ซอยเกษตรกรซื้อค่ะนี่ดอกหอมยอดข้าวโพดร้อนๆควันขึ้นอยู่ค่ะนี่ เดี๋ยวครูจะไปทำปลาทอดต่อกัน เห็นไหมค่ะดอกหอมค่ะผัดดอกหอมด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆผัดดอกหอมใส่ยอดข้าวโพดใส่มะเขือเทศด้วยค่ะเด้อนี่ ใส่ไข่สามฟองค่ะ ตอนทำก็เจียวกระเทียมเยอะๆใส่ในกระทะนะคะ แล้วก็ ไข่ตีก่อนปรุงรสในไข่ให้เรียบร้อยแซ่บเวอร์ในไข่นะคะ ใส่ไฟกี่ไข่ไข่กี่ฟองก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะนั่นนี่ใส่สามฟองค่ะ แล้วก็ปรุงรสให้แซ่บเวอร์ค่ะมีอะไรก็ขนลงขนลงปรุงให้อร่อยเลยนะคะ แล้วก็เทไข่ลงค่ะ ตามด้วยผักนะคะผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ล้างผักให้สะอาดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้เราต้องช่วยเกษตรกรนะคะ เพื่อนๆเห็นว่าห่อนๆอยู่นี่เดี๋ยวครูจะไปทำพริกน้ำปลาแล้วครูก็จะไปทอดปลาน้อย ปลามันเยอะค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะนะคะ กินกับผัดดอกผักเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแต่แซ่บว่าเอานิ้วควันขึ้นห่วยๆเลยเห็น ใส่ไข่สามหน่วยเลยค่ะนี่คุณครูเนี่ย โอเคนะคะ เอาไปกินกับทอดปลาทอดปลา หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า เป็นแต่แซ่บว่าควันขึ้นเลยนี่ เพื่อนมื้อนี้เฮ็ดปลาทอดค่ะ แต่ตอนทอดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งหรอกค่ะนี่ฮ้อนๆอยู่ค่ะ ปลาทอดปลาก็มีโปรตีนนะคะ มีประโยชน์คุณครูจะกินกับพริกน้ำปลานี่ค่ะท่านผู้ชม พริกน้ำปลาครูบีบบักนาวหลายๆเด้อค่ะเด้อมันยังสิแซ่บเด้อ ปลาทอดเนี่ยคุณครูนั้นก็ไปซื้อกับ ชาวบ้านมาเพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อมาแต่ตลาดปลาป่าแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดเองว่าซั่น เบิดนี่สี่สิบบาทเด้อนี่ท่านผู้ชมค่ะเห็นบ่ เกษตรกรเฮาเป็นแต่สงสารบ่เนี่ยผู้ทอดแล้วนี่ฮ้อนๆ ผู้ก็เอาไปล้างน้ำเปล่าก่อนแล้วก็ล้างน้ำเกลือเทื่อนึงบ่มีก้างเด้ค่ะแบบก้างเพิ่นเอาก้างออกให้พร้อมค่ะ เห็นบ่ค่ะ เอ้าเป็นตาแซ่บบ่นี่ ไร้ก้างค่ะ ปลาทอดครูนันไร้ก้างนะ แต่ครูก็เอาไปชุบกับแป้งแป้งกรอบ ชุบกับแป้งกรอบแล้วคุณครูก็ พอก่อนชุบแป้งกรอบคุณครูก็ เอาอัน เอาเกลือทาจักหน่อยแล้วก็ แล้วก็เอาผงปรุงรสใส่สักหน่อยแล้วก็ เอาไปชุบแป้งกรอบเด้อแป้งกรอบนี่ มันเฮ็ดให้แปะปลากรอบเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ก่อนครูบ่รู้ดอกครูมาเฮ็ด YouTube น่ะครูเลยรู้ว่าต้องใส่แป้งกรอบ เด้ออย่าลืมเอาไปใส่แป้งกรอบเด้อพี่น้องเด้อ ไปซื้อมาเลยแต่โลตัสสามสิบบาทถุงหนึ่งใส่ได้หลายเดือนค่ะถ้าบ่ค่อยทอด ทอดหยังก็ยาค่ะใส่แป้งกรอบโลดยิ่งทอดปลานี่เห็นบ่คะเหลืองหอมเลยค่ะนี่ ครูทอดเสร็จใหม่ๆเด้อค่ะนี่เด้อครูก็จะกินกับพริกน้ำปลานี่แหละเห็นบ่ ปลาเนี่ยก็ทำให้ เป็นอาหารโปรตีนนะคะทำให้กินแล้วสูงค่ะ ตัวสูง ปลาเนี่ยเป็นอาหารสำหรับคนมีอายุนะคะ แต่เด็กมันก็ไม่ค่อยชอบเนาะเด็กก็ชอบหมูชอบไก่อย่างนี้ก็เป็นโปรตีนเหมือนกันค่ะ โปรตีนสำหรับเด็กๆนะคะ อันนี้โปรตีนสำหรับคนมีอายุนะคะนี่ อายุวัยรุ่นเหลือน้อยนะคะ <laughs> เพื่อนๆอ่า ใน YouTube เราน่ารักค่ะ รู้หน้าที่ตัวเองอยู่ค่ะ ตัดต่อไม่เป็นทำไม่สวยเพื่อนๆก็มาติดตามอยู่ค่ะ เพราะว่าต้อง เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะเพื่อนรู้หน้าที่ค่ะใน YouTube ผู้ตัดต่อบ่เป็นนะผู้ก็เห็นแบบนี้แหละโอเคได้ค่ะเด้อ ปลาทอด ปลาทอดบัดดีจ้า จุ๊บจุ๊บจ้า